ก็คือนาฬิกาทรายเนี่ยมีหลักฐานว่าถูกสร้างขึ้นประมาณปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด
อืมก็ใกล้ๆกัน
อืม ไอนาฬิกาทรายหลักการทำงานก็คือจะให้ทรายเนี่ยไหลผ่านหลอดแก้วจากด้านหนึ่งไปยังหลอดแก้วอีกด้านหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แล้วก็จะเชื่อมกันด้วย
อ่า
อ่า
แบบเหมือนคอแคบๆอ่ะคือยิ่ง
อ่า
อ่า
แคบก็ยิ่งเหมือนกำหนดเวลาได้ยิ่งอยากให้นานก็ต้องให้แคบลงให้ทรายเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้
ก็คือแบบภาพจำ
ใช่
ใช่
ของนาฬิกาทรายในทุกวันนี้เลย
ใช่ก็คือนาฬิกาทรายอดีตถึงปัจจุบันแม่งหน้าตาเหมือนเดิมเลย ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> เออ
ก็หลักการมันแค่นี้อ่ะ
เออมันเท่านี้จบละ
เออ
เออพัฒนาไม่ได้ละไอ้ซึ่งจริงๆอ่ะเขาว่ากันว่านะว่านาฬิกาทรายเนี่ยมันถูกคิดค้นครั้งแรกโดยนักบวชชาวฝรั่งเศสชื่อลูอิสพรอง
เออ
ลุยส์พรอง
ซึ่งนักบวชคนเนี้ยคิดค้นนาฬิกาทรายได้ตั้งแต่ศตวรรษที่แปดแล้วอะแต่ไอ้เรื่องนี้มันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเว้ยก็เลยเขาก็เลยยังไม่นับกัน
อ๋อ
อ๋อเออ
เออจนเรื่องนาฬิกาทรายเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนที่ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยครั้งแรกคือในรูปภาพ
อ๋อเห็นในรูปภาพ
อืมซึ่งรูปภาพนั้นเป็นรูปภาพของแอมโบรจิโอ ลอเรนเซติซึ่งไอ้นักวาดภาพคนนี้เขาวาดไว้เมื่อปี
อ่า
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด
อืม
อ่า
อืมและในภาพนั้นก็จะมีคนที่ถือนาฬิกาแบบถือนาฬิกาทรายแบบเป็นนาฬิกาทรายที่เหมือนทุกวันนี้เลยอ่ะ
เออ
หน้าตาแบบเป๊ะเลยใช่ไหม
เออ เป๊ะเลยแต่อาจจะใหญ่กว่านิดนึงไอ้ซึ่งเขาก็เลยนับว่าอันนี้คือหลักฐานแรกที่มีนาฬิกาทรายขึ้นมา
อ
อ๋อ
ใช่แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันก็เริ่มมีหลักฐานเพิ่มขึ้นว่าเขาเอานาฬิกาทรายอ่ะไปใช้ในการเดินเรือกันพวกชาวยุโรปอ่ะ
ืม
อ่าเพราะมันน่าจะแบบเป๊ะ
เออ ใช่เพราะมันเป๊ะกว่าเพราะว่าด้วยความที่เรือมันโคลงเคลงอ่ะ
อ่า
ถ้าเอานาฬิกาน้ำขึ้นไปใช้บนเรือก็คือจบ
จบกับน้ำท่วมเรือ
บรรลัย
เออเดี๋ยวเอ็นเดี๋ยวน้ำเข้าเดี๋ยวพังหมดเขาก็เลยฮิตมากในการเอานาฬิกาทรายขึ้นไปโดยเขาจะเอานาฬิกาทรายไปผูกไว้กับพวกกับหลังคาเพดานอะไรเงี้ยให้มันสูงๆอ่ะเวลาเรือโคลงเคลงมันก็จะขยับน้อยมากและ
อ๋อ ผูก
อืม
ผูกผูกแบบ
ทรายที่ไหลลงมามันก็ยังแบบยังแม่นยำอยู่อะไรอย่างงี้ใช่มันก็เลยนาฬิกาทรายมันก็เลยฮิตมากเพราะว่าชาวประมงพวกนักเดินเรือเขานิยมใช้กัน
เออ